สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ และแล้วเราก็มายืนอยู่ในจุดที่ควบคุมดูแลคอยดูนะคะ ทีมช่างเพื่อมาลงพื้นที่รังวัดแบ่งแปลงที่โครงการบ้านสวนชมฟ้าบางอ้อตอนนี้ทีมช่างอยู่ด้านหลังแล้วเห็นไหม นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราทำการนะคะ แบ่งแปลงแต่ละแปลงอยู่ ในโครงการนี้มีที่ดินทั้งหมด 9 แปลงด้วยกันนะคะ ที่เราแบ่งไว้ เนื้อที่แต่ละแปลงก็จะเป็นเนื้อที่2ไร่ครึ่ง ราคาเพียงไร่ละตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยจะได้แบบนี้เลย คนเห็นไหมนี่ค่ะไร่ละ 590,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ที่ดินพร้อมสร้างบ้านมองเห็นวิวเขาด้วย เห็นวิวเขาไหม และตรงนี้นะคะเป็นโฉนดคุดแดงพิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินของเรารังวัดโดยทีมงานนะคะ จากสำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในการรังวัดของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็ลงหมุดยังไงเผื่อใครที่กำลังรังวัดหรือว่ากำลังอยากจะแบบว่า แบ่งแปลงของตัวเองก็จะได้ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างด้วยนะคะ และใครที่อยากได้ที่ดินเพื่อเป็นที่พักอาศัย ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ซื้อไว้เพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แน่ๆคือตรงนี้ได้ราคาถูกมากอนาคตข้างหน้าราคาแพงกว่านี้แน่นอน น้ำพร้อมไฟพร้อมถนนสาธารณะพร้อมทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นโฉนดคุดแดงด้วย มาดูกันค่ะ เป็นตัวอย่างให้ตัวเอง แล้วก็หาซื้อที่ดินก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทีมช่างนะคะกำลัง ลงเสาหมุดหลังหมุด แบ่งแปลงนะคะ แบ่งแปลงก็คือช่างก็จะทำตามที่เจ้าของที่ดินต้องการนะคะ ว่าเราจะแบ่งตรงไหนวางยังไง ส่วนตรงนี้ก็คือที่ดินแปลงที่เราขายอยู่นะตอนนี้ราคาไร่ละ 590,000 บาท แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดคือ2ไร่ครึ่ง ถมดินให้แบบนี้เลยแมคโครกำลังขุดบ่อด้านท้ายเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศในการรังวัดแบ่งแปลงของทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้ก่อนเนาะนี่ตอนนี้คือรังวัดเสร็จแล้วนะคะ เวลาที่รังวัดเนี่ยช่างก็จะมีดาวเทียมมาปักมายิงตามจุดต่างๆ ตามหมุดต่างๆ เพื่อให้ได้ความแม่นยำนะคะ สมัยก่อนคือเขาเรียกว่าใช้เทปดึง หรือว่าใช้สายวัดดึงลากๆเอาแต่สมัยนี้ไม่ละค่ะ ใช้ดาวเทียมยิงพอยิงเสร็จแล้วแต่ละแปลงนะคะ เราก็จะมีการลงหมุดแบบนี้ไม่ใช่เราลงค่ะทีมช่างลงเสร็จปุ๊บก็เราจะปักเสาปูนแบบนี้นะคะ เสาหมุดเนี่ยทุกคนที่จะมา รังวัดพื้นที่ของตัวเองแบ่งแปลงอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนจำไว้อยู่อย่างหนึ่งว่าตัวหลักหมุดเองอ่ะมันจะเล็กสั้นนิดเดียวเองเวลาที่เราลงไปในดินอ่ะมันก็แทบจะจมไป แต่ถ้าเรานะคะปักเสาคอนกรีตเพิ่มขึ้นแบบนี้ เพื่อให้มีความแบบว่าเห็นเด่นชัดแต่ไกล แล้วก็ที่สำคัญคือเราหาหลักหมุดง่ายเนี่ยจะต้องเอาเสาปูนลงแล้วก็ทาสีหรือว่าพ่นสี ถ้าเป็นสีแดงก็จะดีมากๆนะของเราก็จะเป็นสีน้ำเงินมั้งคะนี่ แล้วก็ปักธงเพิ่มไปอีก ให้รู้ว่าเฮ้ยมานี่มานี่นี่เรียกแล้วนะคะหลักหมุดเราอยู่ตรงนี้แต่ละแปลงมองแต่ไกลเราก็จะรู้ว่านี่คือแปลงไหนแปลงไหนนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งอยากได้แบบว่าเอกสารถูกต้องครบถ้วนลองมาดูนะที่ช่องมาดามโอ ขายที่ดินทั่วประเทศทุกคนจะได้ทุกๆอย่างที่มีความแบบว่าอยากได้ใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตเลย รับรองและรับประกันว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยแม้แต่นิดหนึ่งค่ะไปเดี๋ยวจะพาไปดูนู่นค่ะไหนๆเข้ามาแล้วนะคะ นอกจากเราตรวจงานในการแบ่งแปลงของทีมช่างแล้ว เราก็จะมาตรวจงานในการขุดบ่อทำโคก ทำแปลนให้มันดูแบบว่ามีความน่าอยู่ในแต่ละพื้นที่แต่ละแปลง อย่างแปลงนี้อยู่ในตำแหน่งแปลง B5 ในที่2ไร่ครึ่งตอนนี้ป้ายขาดไปครึ่งนึงไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำป้ายใหม่จะได้ดูแบบว่าเห็นสวยดูเด่นแต่ไกลเลย ส่วนตรงนี้คือแบ่งเป็นสาธารณะชัดเจนในโครงการนะคะ ซึ่งถนนตรงนี้มีความกว้างอยู่ 6 เมตรด้วยกัน ทีมช่างก็จะไล่ปักนะคะ ไล่ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วเวลาที่เราปักเสา หรือว่าลงหมุดเนี่ย ถ้าเป็นท้องนามันก็จะจมหายไปเลยเพราะหมุดมันเล็กมากนะเนาะ ทีเนี้ยโอก็เลยให้ทางทีมแมคโครโปะดิน เขาเรียกว่าอะไรนะทำแท่นฐานไว้เพื่อแบบเวลาเราลงหมุดเนี่ยมันไม่จมหายไป เพราะที่ดินตรงนี้เรากำลังพัฒนาอยู่ การทำงานนะคะเพื่อให้แบบว่ามีความง่ายต่อการดูแลระยะยาว เราก็ต้องทำอย่างที่โอบอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีที่นาแบบนี้ปกติเลย เราอาจจะทำนาหรือว่าจะมาแบบทำประโยชน์ในพื้นที่ต่อให้เราแบ่งแปลงลงเสาหมุดหลักหมุดไว้ เมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าวหรือว่ารถไถไถมันก็จะหายไปหมด ฉะนั้นดีที่สุดถ้าจุดไหนที่เราจะลงหลักหมุดนะคะ โอแนะนำว่าทำเป็นฐานหรือว่าเราทำเป็นโคกขึ้นมา เพื่อให้เราลงหมุดได้ชัดๆ แล้วก็พอลงหมุดเสร็จแล้วไม่มีอะไรไปรบกวนเนี่ยหมุดนี้ก็จะอยู่ไปอย่างนู้นชั่วชีวิตเลยค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงของแต่ละคนเนี่ยมันก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกันไปข้างหนึ่งสำคัญสุดคือหลักเขตหลักหมุดของเราเนี่ยชัดเจนมากๆ เราจะได้รู้ว่าระยะเขตแนวเขตของเราอยู่ตรงไหน ถึงแม้ว่าในอนาคตข้างหน้าเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วในฐานะเป็นเจ้าของ เราก็ยังมีลูกหลานที่เขาไม่ต้องไปเสียเงินรังวัดเพิ่มเติม หรือว่าไม่ต้องไปมีปัญหากับข้างเคียงเนี่ยค่ะ คือการที่เวลาเรารังวัดเนี่ยเราจะต้องทำกันประมาณนี้นะคะถามว่าเวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมมีความยุ่งยากไหมมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาชัวร์ๆเลยทีเดียวเลยให้แบบว่าจ่ายเงินเสียเงินก็ได้นี่มา ตอนนี้โอมาที่รถแมคโครแล้วทุกคนเห็นไหมนี่เลยค่ะแมคโครกำลังนะคะ พัฒนาพื้นที่อย่างที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำแหน่งแปลง B4 นะคะ แปลงนี้เจ้าของขายอยู่ในราคาไร่ละ 590,000 บาทเองทุกคนถมดินให้สร้างบ้านได้เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เรามีอยู่2แปลงมีการขุดบ่อดินนะคะ ขุดบ่อเพื่อให้เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ประมาณใช้พื้นที่2งานหรือ200 ตารางวา อย่างตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่เรากำลังจะพัฒนาณตอนนี้ยังไม่ได้พัฒนาเพราะว่ามันยังเป็นที่นาเดิมๆอยู่ แต่ว่าที่ดินในโครงการนี้ทั้งโครงการนะคะ บ้านสวนชมฟ้าบางอ้อตรงนี้ ของเราทั้งโครงการคือเนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ แบ่งเป็นแปลงละ 3 ไร่ 2 ไร่ครึ่ง 3 ไร่ครึ่งนะคะ รวมๆก็คือจะได้อยู่ประมาณ 9 แปลงนะคะ ทุกแปลงคือโฉนดครุฑแดง ที่ดินตรงนี้ใครที่ได้ไปนะมีความโชคดีมากๆ 1 ของเราเอกสารถูกต้องนะคะ 2 เราทำให้เพียบพร้อมพร้อมสร้างบ้านได้เลย 2 ก็คือห่างจากถนนนะคะรังสิตนครนายกเข้ามาหน้าแปลงของเรานะคะห่างกันแค่ประมาณ 1.2 กิโลเมตรเอง ไฟฟ้าประปาทุกอย่างเพียบพร้อมพร้อมสร้างบ้านตรงนี้ได้เลยนะมาเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะมาแล้วจะเป็นหน้าที่ของแมคโครนะคะ ที่จะทำพื้นที่ให้สวยงามแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆ เดี๋ยวแพลนให้ดูก่อนโดยที่ไม่มีตัวโอเลย นี่คือตำแหน่งแปลง B4 นะคะ เนื้อที่2ไร่ครึ่ง เจ้าของก็ได้มีการถมดินให้แล้วเห็นไหมพร้อมสร้างบ้านเหมือนกับแปลงฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ไร่ละ 590,000เนี่ยมีอยู่แค่2แปลง มีแปลงนี้แล้วก็แปลงนี้ที่เป็นทุ่งนาอยู่แบบนี้นะคะเห็นไหม เป็นทุ่งนาอยู่2ไร่ครึ่งค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะ เอกสารทุกอย่างไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ ถูกต้องเป๊ะเป๊ะเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ บ่อน้ำกันค่ะทุกคน นี่คือวิวเขาชัดๆนะคะ แล้วก็เราจะมีวิวทุ่งนาอยู่ด้านหลังที่ดินของเราแบบนี้ ถนนรังสิตนครนายกอยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ ทุกคนเนี่ย และตรงนี้จะมีวัดนะคะ สมัยก่อนเขาเรียกวัดหนองโพ ปัจจุบันก็จะเป็นวัดประชานิมิตรนะคะ ประชานิมิตร แล้วก็จะมีศาลจังหวัดนครนายกอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้ราคาไร่ละ 590,000 บาททุกคน เราทำให้เพียบพร้อมพร้อมสร้างบ้านได้แบบนี้ ไม่ใช่จะหากันได้ง่าย ๆนะคะนี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ได้มีการขุดบ่อนะคะ ประมาณหนึ่งบ่อตรงนี้ไม่ลึกมากนะคะ อาจจะลึกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ1บูมอะค่ะไม่ลึกมากตรงนี้ มีน้ำเข้ามาแล้วยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ว่างพื้นที่เว้น แมคโครก็ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆขุดนะคะ วันนี้แปลงนี้คิดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แปลงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีต่อ อีกแปลงหนึ่งนะคะ จะขุดอยู่นี่ข้างๆกัน ราคาไร่ละ 590,000 บาท เรามีอยู่แค่ 2 แปลงนะคะ แปลงละ 2 ไร่ครึ่งค่ะทุกคน เฉลี่ยตกตารางวาละ 1,475 บาท โดยประมาณนะ ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ทางในช่างเนี่ยเขาได้มีการรังวัดแบ่งแปลงเรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ละแปลงก็นี่เลยค่ะ อยู่นี่แล้วนี่ ลงหมุดแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราจะ รังวัดแบ่งแปลงหรือว่าเราจะทำรั้วก็แล้วแต่นะคะ ให้เราเนี่ยเอาหมุดไว้ข้างนอกในที่ของเพื่อนบ้าน แล้วเราก็เสาอยู่ด้านหลังคือปลอดภัยที่สุด ถามว่าเราจะเอาข้างนู้นได้ไหมข้างนี้ได้ไหมได้ บางทีมันเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ทุกคนเรายอมไปเหอะแค่ประมาณ4เซน5เซนเองเนาะแต่ว่าเข้าใจนะ บางคนอะเซนนึงก็ไม่ยอมเลย เนาะเอาเป็นว่าทุกคนคิดกันไว้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ใดๆบนโลกใบนี้ตายไปพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้เราตายไปแล้วอะเราไม่สามารถเอาไปได้เนาะอะไรนิดหน่อยก็ยอมได้ก็ยอมกันไปนะนี่ค่ะ นี่คือภายในโครงการนะคะ บ้านสวนชมฟ้าบางอ้อใครสนใจอยากได้นะคะ ทุกคนโอพาชมแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มต้นการรังวัดนะคะ แบ่งแปลงโดยทีมช่างจากหน่วยงานรัฐเลยนะ ไม่ได้ว่าจ้างมาหรืออะไรไม่ใช่ค่ะ เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขานะคะ แบ่งแปลงตามที่เราเรียกร้องนำเสนอขอเอกสารหรือว่ายื่นเพื่อขอแบ่งแปลงต่างๆ อย่างถูกต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราพาชมแปลงด้วยนี่ แปลง B4 นะคะ สวยมากทุกคนรีบมาจองเลยโออยากให้จอง โดยเฉพาะแปลงนี้ทุกคนค่ะ เราจะมองเห็นวิวเขานี่จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวเขานะ ด้วยตอนนี้มองไม่เห็นเพราะว่า ตอนที่โอมาเมื่อกี้เนี่ยคือฟ้าใสมาก เราจะมองเห็นวิวแบบนี้เลยรอบเลย ถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะคะ เข้าออกสะดวกสบาย ถนนเป็นหินคลุกนะคะ เสาไฟสายไฟเราจะดึงเดินมาให้เรียบร้อยพร้อมอยู่ได้เลยเนาะโอเคเอาเป็นว่าพาชมประมาณนี้ก่อนเนาะอัปเดตงานนะจ๊ะ ทุกคนคะเห็นไหมคะการทำงานของโอเนี่ยโอลงพื้นที่ดูแลนะคะ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านอย่างแบบว่า ครบถ้วนทั่วถึงทุกๆมุมของพื้นที่เลย อย่างแปลงนี้วันนี้โอเข้ามาควบคุมดูแลนะคะ ในการรังวัดแบ่งแปลงให้กับทางเจ้าของ ซึ่งในการลงพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ของเรายังได้เนื้อที่เป๊ะไหมขาดหรือเกินไหมลูกค้าของเราที่ซื้อไปเนี่ย มีการเสียเปรียบหรือเปล่าเราก็ต้องดูตรงนี้ให้เพราะว่าในโครงการนี้โอดูแลลูกค้าอยู่นะตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 ท่านทุกท่านน่ารักมากๆเลยฉะนั้นเราเองอ่ะก็ต้องใส่ใจทุกๆรายละเอียดให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจสำคัญสุดคือเมื่อแบบปากต่อปากถ้าพูดว่าเราดีเนี่ยทุกอย่างมันจะดีแต่ถ้าพูดว่าไม่ดีเราก็คือไม่ดีนะคะ ดังนั้นโออยากได้คำชื่นชมจากทุกๆคนโอก็เลยทำงานให้ดีที่สุดไม่ใช่ว่าหน้าไหว้หลังหลอกนะโอก็เป็นคนแบบนี้ตลอดนะคะ ใครที่อยากได้ที่ดินกับโอทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะโอดูแลให้เป็นอย่างดี ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อจนวันสุดท้ายอย่างวันนี้ก็คือลงพื้นที่รังวัดโอก็ยังมาดูแลให้ รวมถึงโอพาชมนะคะ แปลงที่เรายังเหลืออยู่ ตอนนี้คือ 590,000 บาทต่อ1ไร่มีอยู่ 2 แปลงในที่ 2 ไร่ครึ่งนะคะ ราคาตกตารางวาละ 1,475 บาทเองทุกคน หรือว่าในทั้งแปลงเลย 2 ไร่ครึ่งก็จะเป็นเงิน 1,475,000 บาทเองที่นี่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากตัวเมืองนครนายกเพียงแค่ ประมาณนะคะ 13-14 กิโลเมตร มีทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะ สถานีอนามัยโรงพยาบาล สถานีตำรวจ สถานที่ราชการที่ว่าการอำเภอต่างๆ ประมาณ 10 กว่าโลนะคะ แต่ว่าเราจะไปแค่บ้านนาก็ได้ เพราะว่าของเราอยู่ในเขตตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ย การเดินทางก็ประมาณ 8-9 กิโลเองนะคะ มีทั้งตลาด มีทั้ง สถานีตำรวจของบ้านนาใกล้ๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือของเราเนี่ยห่างกันจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรเองที่ดินแบบอยู่ในจังหวัดนครนายก ทุกอย่างสะดวกสบาย มีน้ำมีไฟ และเราขุดบ่อน้ำให้เพื่อแบบว่าเลี้ยงปลาเราอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างแบบว่าบ้านปลายชีวิตที่มีความสุขมากๆหาที่ดินให้กับตัวเองสักแปลงหนึ่งเพื่อให้ได้แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ วันนี้โอมานำเสนอโอมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านในห้องนอนในห้องน้ำแล้ว ฉะนั้นใครที่เจอใครที่พบรีบมาดูเลย หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ